อ่า no gravity ไม่ได้มีแรงโน้มถ่วงอะไรทางนั้นนะมันไม่มี Minecraft ที่ต้องบอกว่าไม่มีแรงโน้มถ่วงนะฮะซึ่งมันเกิดขึ้นเฉพาะตัวผมเท่านั้นนะแต่ตัวอื่นแบบว่าสัตว์พวกเนี้ยที่อยู่ใน world เนี่ยไม่ได้รับผลกระทบครับมีแค่ผมเท่านั้นที่ ตืดดืดดืดดืดตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ดโอเคมาวันนี้ก็มีเป้าหมายกันแบบง่ายๆสบายๆฆ่า Ender Dragon ไม่ใช่นะอันนี้หรอกหาเพชรก็พอนะเรามาหาเพชรกันสบายๆคือจริงผมว่าผมว่าการที่แบบว่าไร้แรงโน้มถ่วงเนี่ยผมมองว่ามันไม่น่าจะเป็นอะไรที่ส่งผลเสียต่อเราเท่าไหร่มันน่าจะส่งผลดีกับเราด้วยซ้ำนะคือเราไม่ต้องรับ fall damage อะใช้ชีวิตกันอย่างสะดวกสบายกับ Minecraft ที่เป็นแบบนี้แน่ๆผมโดดข้ามแม่น้ำแบบสบายๆเนี่ยอะจุ๋ม อะจุ๋มอ่ะเรามาทำเป็น crafting table ปึ๊บไปสบายมากเออแล้วก็ผ้าคลุมอันนี้นะครับนะลืมพูดไปเลยเมื่อกี้ก็ให้ดูละผ้าคลุมอันนี้ยังไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคลิปแต่ว่าก็จะมาบอกว่าช่วงนี้นะครับมันมี Minecraft เขามีอีเวนต์อ่ะ Minecraft Movie นะครับไปเล่นกันได้ที่ Minecraft Bedrock นะครับลองไปเล่นกันได้นะคือผมก็ไปเล่นมาละแต่ผมไม่ได้อัดคลิปไงผมก็มาแบบนี้เลยก็คือแบบไปทำมาละเป็นอีเวนต์ซึ่งพอเล่นครบ quest ทั้งหมดก็จะได้ผ้าคลุมอันนี้มานะฮะแล้วก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยให้สอนหน่อยให้สอนให้สอนไปเล่นเองคือเข้า Bedrock ไปก็เข้าไปเล่นแค่นั้นแหละไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ยากอะไรเลยก็เข้าไปเล่นน่ะแค่นั้นแหละนะมันก็ได้นะไปเล่นอีเวนต์เขาในนั้นมีบอกหมดทุกอย่างแล้วแต่สิ่งที่ยังไม่หมดนะและยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับก็คือแว่นวากุวากุขอ <laughs> ขอขั้นด้วยแว่นวากุวากุก่อนจะไปรับชมคลิปครับก็ขอมาพูดถึงแว่นวากุวากุที่ผมใส่ตอนนี้การดีกว่าก็อย่างรู้กันนะครับ Ophtus เขา go inter นะครับไป collab กับอนิเมะดัง Spy X Family นะฮะซึ่งก็คือแว่นรุ่นวากุวากุที่ต้องบอกว่าใส่แล้วแก้มชมพูนะฮะนี่จะใส่ตอนนี้และดีไซน์ของแว่นเนี่ยก็ได้มีการถอดแบบมาจากน้องอาเนียแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่ามีรูปของกิฟตรงนี้แล้วก็มีลวดลายของเสื้อน้องอาเนียเนี่ยติดอยู่ที่คาแว่นและนอกจากนี้ก็ยังมีแว่นรุ่น Spy Game นะครับที่เรียกว่าเป็น ดี เอ็น เอ แท้จริงของ Spy X Family เลยก็ว่าได้ โดยที่วัสดุเนี่ยทำมาอย่างดีนะครับแล้วกัน ยู วี ได้จริง สามารถที่จะใส่ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ แล้วก็แว่นรุ่นนี้ต้องบอกว่าจำนวนจำกัดนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับ Spy Family เนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาด ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อที่ Fanpage Facebook Ophtus รวมทั้งใส่โค้ด premous เข้าไปนะฮะลบไปเลยหนึ่งร้อยบาทนะครับผมอย่าลืมไปซื้อกัน ประมาณนี้ไปชมคลิปกันต่อ มาต่อก็เถอะผมจะไปไปถึงไหนนะฮะเราจะไปทำหาเพชรกันใช่ไหมก็คงจะหาด้วยวิธีการลงเหมืองธรรมดาธรรมดาเนี่ยเนาะคือไม่มีแรงโน้มถ่วงแล้วคือแบบชีวิตสบายนะคือก่อนหน้านี้ที่เราเล่นเนี่ยคือมันเรียกได้ว่าพบอุปสรรคมากมายนะครับวันนี้เรามาชิวๆสบายๆบ้างนะไปกันแบบสบายๆเอ้ยตรงนั้นมีเหมืองนะนี่ไม่ดีคลิปนี้อาจจะจบภายในแค่ไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำมั้งเนี่ยฮะเนี่ยเจอเหมืองเนี่ยเดี๋ยวผมก็เจอเพชรแล้วแหละและอย่างพอ Minecraft ไม่มีแรงโน้มถ่วงปุ๊บเราก็สามารถลงแบบสบายๆเนี่ย สบายๆเลย ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องกังวลว่าเราจะเกิด fall damage หรือว่าผมผมโดนนี้แทงได้ไหม อ๋อไม่เจ็บเนาะนึกว่าจะแทงตูดซะละเนี่ยแล้วก็เราก็ลงมาตรงนี้โอ้ทำ pickaxe แอคหินดีกว่าทำเป็น pickaxe หิน แล้วก็ทำขวานหินได้ไหมทำขวานหินดีกว่า คือขวานหินทำเอาไปเอาไปตบซอมซอมบี้ตบสเกลตรง skeleton monster มากมาย คือบอกเลยถ้าเราเจอเหมืองเงี้ยสบายแล้วเดี๋ยวก็เจอเพชรละมากันแบบชิลๆบ้างเรามาทำอะไรคลิปแบบสบายๆง่ายๆเนาะแบบสบายๆง่ายๆง่ายๆอืม นั่นคือกว่าผมจะลงมาตบมันได้นะอันนี้ไงเหล็กเจอแล้วครับ อาจจะมืดนิดนึง ความมืด คือจริงๆถ้าถ้าให้ผมไปฆ่า Ender Dragon ก็ <laughs> ก็น่าจะทำได้นะ ก็น่าจะทำได้แต่ว่าผมโอ้ย ปล่อยเขาไปอิสระเหอะ อะไรก็ Ender Dragon Ender Dragon พอเหอะเนี่ยแล้วผมกระโดดโคตรสูงเลย คือชีวิตสบายเนี่ยกระโดดดึงเนี่ยโอ้โหดึงอะ ดึงขึ้นมาเนี่ย เจอฐานนะ เอาไปสักนิดนึงให้มันมีแสงสว่างหน่อยเนาะ Let's go ทองนี่ไม่ขุดได้ทองไม่ได้จำเป็นต่อชีวิตเราเท่าไหร่ เอาไปทำอะไรไม่ได้ทองอะ นี่ผมเอาถ่านไปก่อน แล้วเราก็ทำเป็น อะสปึ๊บอะละบะละฮึบอะละบึบอะละแบะ นี่ทำโล่ก็ได้เนาะทำโล่ก็ได้ ไปครับ โอ้ยโดดโดดสูงเกิน ผมบอกเลยเดี๋ยวก็เจอเพชรอะนะ ง่ายมาก คลิปนี้มัน so easy อะ easy peasy อะอาจจะไม่เจอเร็วๆนี้ แต่เดี๋ยวก็น่าจะเจอแน่นะผมว่าเนี่ยมีชัวร์ มีชัวร์มีโอ้โหเนี่ยโอ้โหค่อยๆลงไป คือไม่ต้องห่วง fall damage อีกต่อไปอะ fall damage ไม่มีอยู่จริงอะเดี๋ยวผมก็เจอแล้วเพชรอะบอกเลยเนี่ยเดี๋ยวก็เจอแน่เจอแน่นี่ไง ไม่ใช่ นี่ <laughs> คลิปนี้มันจบเร็วมาก what the fuck อุ้ยเหี้ย มันจบเร็วมากๆเลยนะกี่นาทีสิบเอ็ดนาที อ่าเอางี้ดีกว่า เนื่องจากว่าคลิปนี้มันเอ่อมันอะไรเขาเรียกว่าอะไร มันไม่ได้มีอุปสรรคอะไรมากมายนะ ผมจะหาเพชรหนึ่ง stack แม่งเลย หรือว่าฆ่า Ender Dragon ดีวะ เออผมว่าผมไปฆ่า Ender Dragon ดีกว่าไหมเออผมผมผมไปฆ่า Ender Dragon ดีกว่านะผมว่านะ เนื่องจากว่าตอนนี้ชีวิตเราแบบ สบายบือเลยเนี่ย ชีวิตเราสบายมาก ผมขอเปลี่ยนเป้าหมายเป็นการไปฆ่า Ender Dragon นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเราเราค่อนข้างจะ โอ พี มาก เอ้ยเอ้ย เวียตายหาแล้ว มันเร็วมากเลยอะคลิปมันเร็วมาก มันแบบโคตรจะว่องไวอะผมขึ้นละ งั้นผมก็ต้องทำ pickaxe pickaxe เพชรเพื่อที่ว่าเราจะได้ ลงนรก แล้วก็เดี๋ยวทำชุดเกราะเหล็ก ละกันเพื่อความปลอดภัย แล้วก็ส่วนของ obsidian เราจะขุดตรงนี้เลยไหมเดี๋ยวขึ้นไปดีกว่าเนาะขึ้นขึ้นเลยขึ้นเถอะ เดี๋ยวค่อยไปหาบ่อลาวาก็ได้นะครับทำเดี๋ยวผมทำเป็น pickaxe เพชรโอ เค แล้วมีเพชรเลยอันเดี๋ยวผมลงไปหาเพชรอีกสักหน่อยทำดาบแล้วกันทำกางเกงไป มาตอนแรกกะว่าคลิปนี้จะมาหาเพชรแต่เปลี่ยนใจแล้วกันเพราะว่ามันมันมันง่ายเกินไปไงคือเรียกว่าอันนี้คือการปรับให้ Minecraft มันง่ายขึ้นมันไม่ได้อุปสรรคสำหรับผมเลยสักนิดเขียนก่อนที่บอกว่าเออ Minecraft เร็วขึ้นร้อยเท่า Minecraft ช้าลงร้อยเท่าโอ้อันนั้นคือมันอุปสรรคอย่างเห็นได้ชัด แต่คลิปนี้เรียกได้ว่ามันไม่ใช่อุปสรรคนะมันคือมันคือพร เอ๊เดี๋ยวนะรู้สึกผมจะเออนะ กูฆ่ามันทำไมสองอัน เอ๊ไม่ใช่ละนี่ไม่ใช่ละอ่าไม่เป็นไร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 เราคาบมาผมคาบมาเผื่อไงเผื่อมันจะพังอะไรเงี้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพชรเรามีเยอะเพชรเราไม่ต้องเจ็ดเนี่ยเดี๋ยวผมทำทำดาบเพชรอันนึงแล้วก็อะไรกันเอาจริงทำชุดเกราะเลยได้นะผมว่าผมหาเพชรเพิ่มดีไหมแล้วก็ทำเป็นดาบเพชรละกันเนาะ ดาบเพชรแล้วก็ทำเป็นหมวกเพชรอ่ะ ไปเดี๋ยวผมขอไปหาเพชรเพิ่มครับผมจะทำให้ชุดเกราะครบชุดเซตเพชร เพชรครบชุดทำชุดเกราะเพชรครบชุดไปเลยเนาะอืมอืม แต่ตอนสู้นี่อย่ากระโดดนะกระโดดปุ๊บนี่คือแบบเรียบร้อยนะเราจะไปฆ่า Ender Dragon Guns นะครับเนี่ยผมไม่ต้องกังวล for damage อีกต่อไปอ่ะ อันเนี้ยโอ้ยใจเย็นนะ ใจเย็นๆโอเค อ่านี่ไงเจอเพชรเอาสักครบชุด คือถ้าไม่ทำ pickaxe อีกอันนึงนี่ผมทำได้อีกอันนึงนะเนี่ยทำรองเท้าหาให้ครบชุด หรือว่าผมไม่ต้องหาให้ครบชุดละเพราะว่าเพราะเป้าหมายเราคือการไปฆ่า Ender Dragon ใช่ไหมอาจจะไม่จำเป็นแล้วก็ได้ผมว่าเอาแค่นี้พอขี้เกียจหาละนะไม่เสียเวลาอาจืบอาจืบ ชิแม่ อาจืบแล้วก็โบะอาโบโอเคโบะแล้วก็โบะ <laughs> เนี่ยโอ้โหนี่มันยอดมนุษย์ เนี่ย เก่งเกินไปแล้วกระโดดดึงไป กระดึงไป แล้วก็ดึงขึ้นมาโอ้โห ไปครับพวกเราเดี๋ยวเราไปหานี่กันเถอะไปหาหมู่บ้านกันเนาะฆ่าหมูโอเค คือฆ่าหมู แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาบ่อลาวาด้วย ต่อไปผมจะไป หาหมู่บ้านแล้วก็เดี๋ยวตามหาบ่อลาวามันเร็วขึ้นหรือมันช้าลงวะเนี่ยเพราะไม่รู้มันเร็วขึ้นหรือเปล่าอะไรเนี่ยอาจจะความเร็วเท่าเดิมคือความเร็วในแกน x มันน่าจะเท่าเดิมแหละมันคงจะไม่ได้เร็วขึ้นมันก็เหมือนกับเราวิ่งเลยเนาะแต่เพียงแค่ว่าเรา landing ช้า ลงเฉยๆ Let's go man let's go let's go คือถ้าไม่เจอผมก็ไม่คงจะไม่เนี่ยนะผมว่า เราฆ่าหมูดีกว่าเนาะฆ่าหมูอะไรเงี้ยกินเนื้อแบบนี้ก็น่าจะโอเค ถ้าไม่เจอไม่เป็นไร เพราะว่าไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น เราแค่ต้องการ obsidian ลงนี้เฉยไง ไป แล้วผมคิดว่าถ้าเราเป็นเงี้ย การสำรวจนรกก็น่าจะง่ายขึ้น เราไม่ต้องกังวลว่าจะร่วงลาวาหรืออะไร โอ้โห ทางข้างหน้านี่ไม่มีวี่แววของหมู่บ้านหรือว่าลาวาเลยเนี่ยโอ้ย ประตูนรกตรงนั้นไง ตรงนั้น เอ้ย ผมอาจจะเข้าประตูตรงนั้นเลยก็ได้นะ สร้างเป็นประตู แล้วก็ใช้ Flint and Steel อ่ะแม่ นี่ไงเราเราเราเข้าตรงนี้เลยเนาะ อันนี้วิ่งบนน้ำปะเนี่ย โอ้ย <laughs> วิ่งบนน้ำเอ้ยแล้วชุดเกราะผมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำชุดเกราะก่อนเนาะ เอาเป็นชุดเกราะเหล็กแหละ ไม่รู้ว่าพอหรือเปล่านะ obsidian โอเค อาจจะพอนะ เออ น่าจะพอ น่าจะพอครับ น่าจะพอ โอเค นี่ obsidian เพิ่มเลย Flint and Steel we got แล้วก็โบะเผาเหล็กที่ได้มาเราก็ทำโอ้ยเอ้ยไม่ใช่ อ้าว เรียบร้อย เผากล่องค้าไปแล้วทำไมทำไมนี่ถังมา แล้วผมก็ใช้อันนี้เป็นเชื้อเพลิง โบะโอเค แล้วก็การที่เราจะหา Ender Pearl เนี่ย ผมคิดว่าเราก็อาจจะเอาทองไปแลก piglin รองเท้า โอเค โบะเข้าไป แต่ยังไม่ได้นะครับ เพราะตรงนี้เป็น crying obsidian นะ ต้องทุบก่อน แล้วก็ตรงโน้น โอเค เรียบร้อย แล้วก็ flint steel เรียบร้อย แล้วก็โอเค ตอนนี้ผมว่าเกราะค่อนข้างโอเคนะ มีหมวกเพชรอันหนึ่ง ผมมีเนื้ออยู่เท่านี้คิดว่าน่าจะพอเลยเนาะ Let's go man แน่แล้วเรามาเกิดในพื้นที่นี้ซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ ผมก็โดนตรงนะปึ๊บ โอ้โห คือโคตรบ้า ไปเราตามหา Nether Fortress กันครับ Nether Fortress เราจะจดพิกัดไหม พิกัด สี่ห้าลบสี่หกลบสี่ห้าลบสี่หกสี่ห้าสี่ทุยลบทุยสี่ห้าลบสี่หกเผื่อเผื่อถ้าสมมติว่าหา obsidian ไม่ไม่เพิ่มเพิ่มไม่เจอ โอเค โอ้โห แล้วมันเต็มไปด้วยลาวาว่ะ สบายสบายนะวันเนี้ย มาสบายสบายเลย โอ้ย โอ้โหร่วง สบายสบายเฮ้ย อันนั้นอะไรอ่ะ อันนั้นปราสาท piglin หรือเปล่า ไม่ใช่เนาะ เป็นเป็นเงา เป็นหมอก เฮ้ย ไม่มีความท้าทายเลยคลิปเนี้ย ไม่มีความท้าทาย มีแต่ความ ความบ้า ตอนนี้ผมแบบว่าสบายมาก คือบอก <laughs> คือคลิปนี้นะ บอกเลยว่ามันจะ easy peasy มัน easy peasy มากคลิปนี้ แต่อย่าเพิ่งบอกว่าง่าย เดี๋ยวถ้าตายก่อนเถอะ ถ้ามันตายก่อนนะมึง เฮ้ย โอเค เจอแล้วครับ เจอเป็น Bastion Bastion เออ แล้วก็เห็นอันนี้ผมเห็นนี่ผมนึกถึงอันนี้ว่ะ Happy Ghast คือไอช่วงที่ผมผมถ่ายคลิปเนี่ย ตัวเกมจะว่าเขาปล่อย Snapshot มาแล้วเป็นตัวของ Happy Ghast นี่แหละ คือมันก็เข้ามาละ แต่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับ ก็คือเพิ่งทำไปอ่ะ เพิ่งทำคลิป Happy Ghast ไปจะให้ผมทำซ้ำอีกเหรอ เรารอตัวเต็มมาดีกว่าเนาะ คือจะว่าผมก็รู้แหละว่าเออมันมี Snapshot มา Happy Ghast มันเข้าแล้วนะ เห็นหลายคอมเมนต์เขาบอกมา ผมก็ไปลองดู มันก็มาแล้วจริงๆ แต่ว่าเดี๋ยวรอตัวเต็มมาก่อน เดี๋ยวรอตัวเต็มมาแล้วเราค่อยไปดูพร้อมๆกันนะ แต่ว่าณจังหวะนี้นั้นมาก่อน สวัสดีครับ จะขโมยทอง โอ้โห อันตรายวะอันตราย อันตราย โอ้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 เดี๋ยวก่อนหนุ่ม หนุ่มเอาลาวาไปกินหนุ่ม อ่าหนุ่ม ไอ้หนุ่ม อ่าหนุ่ม เออ นั่นแหละ มาไม่ได้ มาไม่ได้ มาไม่ได้ไง ลาวาไง แต่เกี่ยว โอเค โอ้ Ancient ดี บี เอามาทำไม อ่า เหล็กเอามา crossbow เอามาก็ได้ no Ancient ดี บี ไม่ต้องเอาหรอก Hello ขวานไม่ ไม่เอา ขวานทอง โอ้โห แล้ว pickaxe ผมมีเยอะอะไรขนาดนี้เนี่ย อันนี้คงไม่เอาอะเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ ไม่เอาหรอกอันเนี้ยไอ้ที่อัพเป็นชุด netherite ผมคงไม่ได้อัพเป็นชุด netherite หรอกว่าแต่แต่เอามาก่อนก็ได้ เอามาก่อนก็ได้อะเดี๋ยวเผื่อเราเอาล่ะจะทำได้ก็ได้ไง เพราะว่าเรามี เก็บมาก่อน ผมอาจจะทำเป็นหมวก netherite ได้ไง เพราะว่าเนี่ยผมมีหมวกเพชรละ เก็บมาก่อน เอาไปกินนะราดไปเลยอะวิธีการรับมือกับพวกนี้ก็คือย่างสด โอเคเจียวลงไปเลยนะ เราสามารถลงไปได้แบบแบบนี้เลยอะ อ่ะโอ้ยใคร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 เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ย เฮ้ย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 ใจเย็น อ่านี่ ย่างซะเดี๋ยวก็ไปลงตรงกลางเลยครับ ตรงกลางนี่มีทองมากมาย โอ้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 มีพี่ชายอยู่ตัวหนึ่ง โอ้โห เกือบไปละ โอเค โอ้ นี่ไง อ่ะ ปึ๊บ โอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย แล้วทุบทีผมกระเด็นขึ้นลอยฟ้าเนี่ยอะ ทุบทีกระเด็นลอยฟ้าเลยเวนแล้วทองนี้ของฉัน ทองของฉัน โอ้ยโอ้ยหูมันทุบกระเด็นเลย โอ้ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย I'm don't die. I'm I'm not dying, man. I'm gonna die, man. Ah! สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้